สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม Laws coins garden นะครับ วันนี้นะครับมีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญพระนะครับ รุ่นอุดมโชคนะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ที่สวยงามมากครับ นี่ครับผม หลวงปู่อุดมนะครับ ญาณรโตนะครับผม วัดป่าสถิตธรรมารามนะครับ อำเภอพรเจริญ บึงกาฬครับผม ออกเมื่อปี 57 นะครับ เป็นโลหะทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองหรือว่าทองฝาบาทนะครับผม เหรียญหลวงปู่ออกน้อยมากนะครับ นี่ครับ หนาครับผม รุ่นอุดมโชคนะครับผม ครับ เป็นพระสายป่าอีกหนึ่งเกจินะครับ เป็นที่นิยมสักการะนะครับผม เป็นพระนักปฏิบัติสายกรรมฐานอีกหนึ่งท่านนะครับ มีพรรษาที่เยอะมากแล้วนะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สร้างน้อยนะครับผมนี่ สร้างแจกงานบุญเท่านั้นนะครับผม เป็นเหรียญปั๊มนะครับผม หลวงปู่อุดมนะครับผม ญาณรโตครับ วัดป่าสถิตธรรมาราม บึงกาฬครับผม บึงกาฬเป็นอำเภอตั้งใหม่นะครับผม สวยงามจริงๆ ครับผม ทองฝาบาทอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม งามดั่งทองคำเลยครับ ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม แล้วมีเหรียญใหม่ๆ ผมก็จะมานำเสนออยู่เรื่อยๆ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเล็กๆ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม